เราพยายามอย่าเสียเร็วนะ
ได้
ครับมาครับมาครับเอาครับ
มา
สร้างชื่อ blackcat หน่อย
โอเคได้เลยครับ
แจ๋ว
นั่นแหละ
โอเค
Well, I just hope they can show signs
เฮ้ย
3-3นะแต่ตรงเลย
They've been poor. They need to get a result here, otherwise
สวย
เฮ้ย
โอเค
จบก่อนจบได้จบโอเคไม่ได้ดึงเลยยาวๆเลย
โอเค
แน่น
หลังเลยพี่โอเคสวยครับ
สวยครับ
มาแล้วพี่ได้
ถ่าย
ถ่ายฝั่งนู้นโอเค
ดุม
ข้ามไปเชื่อมหน่อยโอเค
โอ้สวย
สวยเลย
เลย
สวยเลย
ผมได้ครับ
จบเลยพี่
โอเค
เอาเลย
ได้
แน่นจังโอเค
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวย
ดีดีได้จบ
สวยแล้วครับสวยแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ทักทายเขาก่อน
สวย
ฮัลโหลเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
ดูตัวหลังนะพี่ผมตามตัวนี้
ต้องรีบพี่หนุ่ม
สวยครับ
ทางแคบๆไว้นะพี่ระวังลูกปั่นด้วย
คนละตัวไปโดนไว้
สวยตังวิ่งดี
ไม่เสียเร็วเราแจ๋วแล้ว
ครับ
ต้องรีบแล้ว
สวยเลย
มาเลยพี่
หลุมเอกได้
ไม่เป็นไรสวย
ดี
ใหม่ได้สวยครับ
ผมพี่หนุ่ม
นะ
สวย
ใหม่ไปซ้อนใหม่เดี๋ยวพี่
โอเคได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่
เอาใหม่ใจเย็นนะ
ไปถ่ายไป
ได้อยู่ได้อยู่แจ๋ว
เล่นยากเล่นยากแล้ว
ได้
โอเค
เอ้ยได้อยู่
สวย
ลูดิเกอร์
ดูตัวลง
ได้อีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าลืมตำแหน่งมานะครับ
พี่ตัวนี้
ครับผมมาได้พี่พิก้านั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
สวย
ครับ
โอเค
ถ่ายไปรีบสวย
เจอโค้ดไม่ต้องไปเข้าบอลมันก็ได้ถอยอ่ะมันไปไม่ได้
ถอย skill move อยู่กับที่แล้ว
ได้
ไปถอยดักมันอะ
พี่อาร์ตนะสวยครับ
โทษโทษโทษ
โอเคไม่เป็นไร
สวยป่าสวย คิวเล่น
สวย
เอาเลยพี่
พี่หนุ่ม
อะไรอะไร
ไม่เป็นไร
มา
นึกว่าจะฝากตังค์ผมรอวิ่งลายตังค์
ได้โทษ
เมื่อกี้ผมไม่ได้เปรียบไงผมเลยวิ่ง
ระวังนะระวังนะสวย
สวย
นี่
สวยสวยสวย
ว่าพี่ดู อุ้ยตัวโคตรใหญ่
ระวังนะการนะ
เอาเฮ้ยดูนะ
ปางออกตัวไกลเลย
สวยครับลองปั่นอย่าปวด
อุ้ยท่าอะไรวะเนี่ย
ถ่ายบอลมาสวย
เด็กข้างหน้า
สวยครับ
สวยเลย
โอ้ยจะให้กิ๊กก่อน
ที่กลางหายนะ
ผมแพ้อยู่นะผมแพ้อยู่นะมาแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
ระวังนะระวังนะ
โอเค
<laughs>
ใจ
หาไปไหนโอเคพี่หนุ่มเลย
โอเค
ครับ
สวย
สวย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลางนะพี่
ไปมุมไปสวยคิวออฟ
วางปั่นนะ
สวยเลยพี่
เขาจะล่อให้ช่องเราเปิดพี่ระวังนะ
ไปแล้ว
โอเคสวยระวังนะ
ผมลงอยู่ได้
โอเคมาดีแล้ว
ไม่ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
หลอกก่อน
ยักษ์
โอเค
ได้ผลเสมอ
ดูนะ
ครับ
คิวมีสวย
เฮ้ย
เลยได้อยู่ไปแล้ว
ได้พี่
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทีนึงแข็งใจไว้
แข็งใจไว้
ว่าแต่ลูกเหนื่อยจัดวะ
ลองต่อสั้นดูก่อนคิว
ได้
ไว้ทิ้งจังหวะสุดท้าย
พี่คิวไม่มีเสียงพี่คิวอันนั้นอะชืบอะชืบอะก็เลยไม่มาไอจะไปเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยเหี้ยหายเลยชื่อ
แค่ไหน
ได้ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลย
สวย
โอเค
สวยครับ
สวยแล้วฮะโดนดึง
เป็นดูตัวไกลเฉยเลย
ไม่เป็นไร
อะไรอะไร
สวย
เดี๋ยวเกมก็เปิด ใจเย็นไว้เราอย่าโดนเร็วพอ สวย
พี่
พี่ตามขึ้นไป
อุ้ย
ต้องรีบยกก็ได้นะเขาอ่านพี่หนุ่มพี่หนุ่มหลุดไปสองรอบ
เช็คคนเช็คคน
ไม่อ่านแล้ว
สวยครับ
สวยเลยพี่
เอาเลยเอาเลยจะหมดแล้วทำเลยทำเลย
ไป ขอตุ้มเดียว
กิ๊ก
เอาพี่หนุ่มวิ่งแป๊บ
สวย เฮ้ยสวยเอาเลยพี่แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ดีดี
ดีแล้วดีแล้ว
ได้พี่
เลยสวย
เนี่ย
สวยสวยก็
โอเค
ไม่ตดเวลา
ให้พี่หนุ่มล่อโอเค
ถ้าจะเอาผลนะก็ต้องอย่างนั้น วิ่งล่อได้อยู่แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ดีละ
ดีดีจูนกันใหม่ดีแล้วนิดๆหน่อย
เราไม่โดนเร็วพอ สวยครับ
ถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันมีช่องแต่ต้องเอาบอลขึ้นมาหน่อย
ไปหลุดไปสองรอบแล้วโดนปิดเลย
ตัวนี้ได้
โอเคได้อยู่
ได้อยู่
เออจับอะไรอะไร
สวยสวย
โอ
เค
สวย
ได้อยู่
Moving
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลางเยอะนะพี่ระวังนะ
เก็บได้
ถอยลงมาอีกตัว
รีบมา
ลงมาซ้อนลงมาซ้อนอีกลงมาซ้อนอีกเออ
สวยฮะ
เอา
เอาเลยไม่เป็นไรอยู่
โอเค
อาชีพหาย
สวยแล้วพี่
กดเชียร์อะไรได้นะ
โอเค
สวยครับ
สวยครับ พลิกได้แจ๋ว โอเค
สวยเลย
สวยฮะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วสวยแล้วสวยแล้วลูกนี้ผมเล่นยากไป
สวยแล้วพี่
มาระวังนะ
ไม่หลงไม่หลงไม่หลงแกมเขานะปล่อยไป จะเลี้ยงเขาปล่อยไป เขาล่อเราออกจากพื้นที่
เดี๋ยวเรายังไม่ได้เราก็ยังไม่เสียแต่สัก70แล้วเราค่อยเร่ง
ดีดี
ไปครับสวยพี่
สวย
ไปเลย
ดิ
สวย โอเคไม่เป็นไรครับ
ต่างเหมือนจะวิ่งเมื่อกี้
ซ้อนหลายด่านเลย
สวย
เฮ้ยแจ๋ว
ชิงหน่อยนะ
วิ่ง
โอ้ยไม่ขึ้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
อะไรพี่ไม่เลย
ประคองลงมาประคองลงมา
เริ่มไม่มีเนี่ย
โอเค
อย่าให้ง้างแล้วพี่ ทิพหายหลุด
ดูเดี๋ยว
เอาหลุดเดี๋ยวเลยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ผมไปกลางเลย
เดี๋ยว
เราตายก็ได้เราตายก็ได้
พี่ได้
ใช้มือถือเนี่ย
สวย
ได้พี่ง่ายง่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
มา เปลี่ยนยังพี่ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหม
เล่นไปก่อนนะ
เล่นก่อนมันยังเปลี่ยน
จังหวะมันไม่มี
ถ้าผมได้บอลผมพยายามดึงเลยนะ ได้เปลี่ยนก่อน
คนหนึ่ง
สวยครับ
โอเค
ให้ก่อน ไหล
มาสวยไม่เป็นไร ลั่น
ต้องกดไม่ต้องกดบอทปล่อยเลย
สวย
จะเปลี่ยนเปล่า
เดี๋ยวเล่น
เล่นก่อนเล่นก่อน70 กว่า
แล้ว
ไป
เลย
งั้นเดี๋ยวผมซ้อนเป็นตัวหลักให้
ฝากไว้นะ
ช่วยกันเอา
ไม่เป็นไร
ไม่ทันไม่เป็นไร
เยอะว่ะเมื่อกี้
ได้
เยอะหมดอ่ะ
3 ตัว
ถ่ายบอลเร็ว
ไม่กล้าแทง
หน้าได้เห็นหน้าจ่ายได้นะไม่ต้องดึง
ขวาไปนู่น เฮ้ยอะไรของมันวะ
กดชากด้วยวะหมดเที่ยววะ
เลยพี่มา ได้อยู่ครับ อุ๊บไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มา
สวยครับ
อะไร
อยู่หน้ากรอบ
สวยเลยนี่ไง สวยเลยพี่
สวย
แจ๋วเลย
ฉีกตั้งฉีกไปทางนู้นเลย
ฉีก
ไปก่อน
สวย
ตัดไป
เลย
สวย
นิดเดียวสวยสวย
สวยสวย
เอาไงเราจะบุกเลยไหม10 นาที เพจเลย
บุกเลยได้พี่ไม่มีอะไรได้
ที่2ใช่ไหมพี่
ไม่มันไม่มีอะไรจะเสียเราบุกเลย
ใช่เราที่2แล้วเราบุก
นี่เพื่อศักดิ์ศรี
เดี๋ยว
ดูหลังให้ไป
อ่า
ปิดจริงว่ะ
ส่งกระแสจิตไปที่บอลผมอยู่แป๊บ
ดีมาก
ทำดี
ไว้เด
ห้อยไว้นะห้อยไว้คนสองคนเลย
เสาสอง
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ครับโอ้ยมันขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน
ขวาขวา
โทษโทษมันขึ้นไม่ทัน
ได้ได้
ได้
ได้ได้เฮ้ย
ครับ
ลำ
โทษทีโทษโทษ
ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
นิดเดียวนิดเดียว
นึกว่าจะไปยกทรงหน้า ยกฉากชิบหายสวย
เอเพเลย
บีบไปบีบไป
มีถ้ามีช่องส่งส่งง่ายๆนะส่งเลยจังหวะเดียว
เอไปเลย
สวยคิว
Well, that is how to run at defenders.
ก็ดึงแล้ว
ระวังนะระวังนะ
Good looking ball.
มามามา
เห็นไหม
ไป
เลยครับ
Superb defensive judgment to end the attack.
นั่นแหละออกไป
ได้
It's a neat move.
สวยมาก
สวยเลยพี่
นั่นแหละ
เลย
โอ้โหตายเขา
โอ้ไม่เป็นไร
สวย
ได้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 
เฮ้ยออกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยพี่อุ้ย
โอเค
เอามา
สวยจ้า
ดี
โอเคโอเค
มันว่ะ
ท้าย
ท้ายท้าย
ดีคิว
บอลไอ้เหี้ย
เฮียเวลาให้น้อยอย่างวะ
ห่วง
Could be.
โอ้ยยอด
โอ้โหซ้
แองโดนนาทีท้าย
นั่น
ห่วงว่ะเกียร์ไม่ออกอ่ะ
แคปแคปมาละกำลังส่งให้
Could be. Keeper getting the
ำดูก็เซฟแล้วนะไม่เข้าทางอีก
เออ
เออ
เซฟสวยแล้ว
เสียดายอ่ะ
เออแล้วอะไร
มาแล้วเลยเรามันผิดพลาดกัน นิดเดียว
สวยสวยสวย
โชคร้ายพี่อีฟหลุดแค่นั้นเอง
เออมันไม่มีตัวค้ำตัวหลัง
เรา
ขอโทษเลย
วิ่งไปวิ่งมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
เล่นชั้นแล้ว
ครับ
They'll need to get over that quickly.
ดีแล้ว
เลื่อนชั้นก็โอเคแล้ว
เซฟ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
สุดยอดทุกคน
นึกว่าคู่นิวคาสเซิล
น่าเสียดายอยู่นะโอกาสเราเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่สวย
ลูกนั้นนะผมยิงออกเฉยเลยอะโอ้โห
สวยแล้วลากไปสวยเลย
เอาตัวกองหน้ามาด้วยนะแต่ว่าไม่ได้อัพ stat จริงอะ